วันนี้นะวันนี้เนี่ย รู้สึกว่าดีใจฮะดีใจและปลื้มปลื้มใจที่ หลายๆท่าน ให้ความไว้วางใจ หนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว วันนี้คุณแดงรับสายจาก ผู้สร้างวัตถุมงคล หนาแน่นมากเลย วันนี้เนี่ยติดต่อเข้ามาเนี่ยนะครับประมาณห้าท่านด้วยกัน ห้า ท่านด้วยกันแล้วเกจิไม่ซ้ำกันเลยฮะ เกจิไม่ซ้ำกันเลยนะครับห้าท่าน นะแล้วเป็นนิมิตหมายอันดีด้วยว่า เขามาแล้วครับ นะเขามาแล้วแล้วเราจะมีโอกาสได้พูดถึงแล้ว ผมนึกว่านะรออยู่นะครับว่าท่านจะมาให้ผมได้พูดถึงท่านเมื่อไหร่ รออยู่ครับ นะรออยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมจะต้องได้พูดถึงท่านแน่นอนแต่ว่าผู้สร้างท่านไหน นะจะนำเอา เรื่องราวของท่านแล้วก็วัตถุมงคลมาให้ผมพูดถึงและแล้ววันนั้นก็มาถึงนะครับ วันนั้นก็มาถึงวันที่ทุกคนรอคอยบอกว่า อยากให้พูดถึงหลวงปู่มหาศิลา ใครชอบฮะใครชอบกดหนึ่งใครชอบแชร์ออกไปใครชอบกดหนึ่ง <laughs> ผมเอาเอาแบบขอยืมฮะขอยืมคุณณวัฒน์มาใช้หน่อย <laughs> ไม่เป็นไรผมล้อเล่นนะครับท่านไม่กดก็ไม่เป็นไรนะไม่กดก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถามว่าท่านชอบไหมเท่านั้นเองนะท่านชอบหรือเปล่า <laughs> โอ้ยทำไมชอบกันเยอะจังล่ะ ทำไมชอบกันเยอะจัง <laughs> ทำไมชอบกันเยอะจังนะนี่ ทุกท่านรอคอยนะมาถึงแล้วครับนะมาถึงแล้วหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะเดี๋ยวติดตามนะครับเดี๋ยวติดตามพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเริ่มนะเริ่มพูดถึงหลวงปู่นะมหา ศิลานะครับสิริจันโทนะครับ สวนสงฆ์ แกแปะอยู่ที่วัดโพศรีสะอาดเกจิดังเมืองน้ำดำ สายสมเด็จลุนนะ เร็วๆนี้ทางเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิว โอ้โหติงลี่คุณนะคุณนี่กดออกหน้าออกตาเลยนะ <laughs> เขาให้กดหนึ่งตัวเดียวนี่คุณซัดมาตั้งหลายตัวนี่นะคุณเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่าเนี่ย นะเกินหน้าเกินตาไปหรือเปล่า หลวงปู่มหาศิลา นะ ผมว่ารูปนี้ นะรูปนี้มาแรงในขณะนี้เหมือนกันนะครับดูหน้าตาท่านก่อนนะฮะดูหน้าตาท่านก่อนหลวงปู่มหาศิลาครับ ผมคิดว่านะผมคิดว่า แฟนรายการของผมหลายๆท่านรอคอยอยู่ฮะ รอคอยให้ผมพูดถึงหลวงปู่มหาศิลาผมบอกอย่างนี้ฮะ ผมบอกท่านหลายหลายครั้งหลายหนเวลาที่ท่านนะนำ นะพระเกจิมาแนะนำในรายการให้ผมพูดถึงผมรู้ดีอยู่ว่าเกจิองค์นั้นๆเนี่ยท่านดังท่านมีชื่อเสียงแต่ผมมิอาจนะมิอาจจะพูดถึงได้ก่อน ถ้าไม่มีนักสร้างหรือผู้ที่เป็นลูกศิษย์ นะบอกกล่าวมาติดต่อมาถ้าท่านบอกกล่าวมาติดต่อมาในลักษณะแบบนี้ผมบอกว่าผมพร้อมฮะ แล้วพรุ่งนี้ท่านได้รู้ประวัติ นะครับพรุ่งนี้ทางเพจหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวแล้วก็ทางเว็บไซต์คัมภีร์นิวจะลงประวัติหลวงปู่มหาศิลา ให้ได้ติดตามกันแล้วเราก็จะเอาเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลามาพูดถึง แล้วผมเชื่อว่าแฟนหลายรายการหลายคนนะกำลังรอคอย แล้ว วัตถุมงคลของหลวงปู่แพ้ว นะหลวงปู่แพ้วพัทลุงกำลังจะนำมาให้พูดถึงอีกหลายรุ่นด้วยกันแล้วที่สำคัญนะสายใต้ครับนะพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะเดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสลำเลียงเรื่องราวต่างๆให้ได้พูดถึงกันนะครับแม่นะผมบอกแล้ว <coughs> ท่านอย่าไปรายการอื่นท่านมารายการนี้ นะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้อมูลของเกจิอาจารย์ที่กำลังมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในปัจจุบันครับ ผมบอกแล้วว่าไม่กระจุกครับ นะถ้ามารายการนี้ไม่กระจุกแต่กระจายครับ ไม่กระจุกนะครับแต่กระจาย นักสร้างหลายหลายท่านนะเกจิหลายหลายองค์จะอยู่ตรงนี้ครับ นะจะอยู่ตรงนี้ ผมจะนำมาพูดแล้วก็นำเสนอให้ท่านได้ติดตามในแต่ละองค์แต่ละองค์ พูดถึงวันนี้ก่อนครับ <coughs> ท่านเห็นด้านหลังผมฮะ ด้านหลังผม เหรียญที่ปลุกเสกวันนี้ เหรียญสวยมากแล้วกระแสมาดีหลังจากเขาเปิดจอง ผมบอกกับคนทุกคนอย่างนี้นะครับว่า ในปัจจุบันเนี่ย วัตถุมงคล ท่านอย่าถอดใจ นักสร้างท่านอย่าถอดใจ ท่านเติมพลังใจไว้ ท่านถามตัวเองก่อนว่าท่านออกงานมามีคุณภาพไหม ถ้างานท่านคุณภาพท่านอย่าถอดใจ มีช่องทางบางคนถอดใจเพราะว่างานสวยแต่เปิดจองออกมาแล้วยอดไม่ดียอดไม่วิ่งยอดไม่เป็นไปดังตั้งใจที่ไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ย ผมจะบอกให้ว่าในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์อยู่ในภาวะไม่ปกติ เมื่อไม่ปกติเนี่ยมันก็จะมีปัญหากับผู้ที่จอง เขาจอง ถ้าเขาไม่มั่นใจจริงเขาก็ไม่กล้าจอง เมื่อไม่กล้าจองยอดจองก็จะไม่มี แต่ยอดจะมาไหลอีกทีหลังเสกแล้วครับ พอเสกแล้วคนเห็นแล้วว่าของออกแล้วราคาเท่าไหร่เขาก็สู้ ราคาคุณบวกเท่าไหร่เขาก็สู้ อันเนี้ยเขามั่นใจแล้วว่า ของออกมา สวยผ่านพิธีเรียบร้อย ราคาคุณบวกเขาสู้เขามาสู้ราคาบวกดีกว่าสู้ราคาจองแล้วก็ล่องหน ราคาจองล่องหนยังไงครับที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าจองไปแล้วเกิดปัญหา จองไปแล้วนะจองไปแล้วสามเดือนหกเดือนเก้าเดือนปีหนึ่งยังไม่เสร็จเลยยังไม่เสกเลย นี่คือปัญหาที่คนที่เขาจองไว้เขาเกิดปัญหาอย่างนี้ แล้วจองมาพอของออก ไม่ตรงปก ไม่สวยเหมือนรูป ตรงนี้เนี่ยเขาก็อึดอัดใจ เมื่อเขาอึดอัดใจ เขาก็มารอของออกถึงจะบวกเขาก็พร้อม ตรงนี้มันเป็น มันเป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากหลายๆรุ่นมีปัญหา แต่เชื่อว่า ถ้างาน ที่เป็นงานคุณภาพต่อไปในอนาคตงานจองก็ยังมีความหมายอยู่ แล้วงานจอง ตอนนี้ถ้ากระจายเกจิอย่างนี้นะครับถ้าเกจิที่มีมานำเสนอกระจายออกไปอย่างนี้ งานจองผมว่ามีคนจองแน่นอน แต่ถ้างานกระจุก เกจิองค์สององค์สร้างเยอะแยะมากมายงานจองเขาก็ไม่กล้าเสี่ยง แต่พอมาดูรายการผม มีรายการจองหลายเกจิเขากล้าเสี่ยงเพราะว่านะได้เกจิองค์นู้นมาใส่เกจิองค์นี้ได้เกจิองค์นี้ไปใส่เกจิองค์นั้น เขาโอเคเขาพอใจเพราะว่ามีการสลับสับเปลี่ยน มีการองค์นู้นออกองค์นี้เปิดจององค์นั้นออก คือมีการสลับไม่ใช่ว่าไปกระจุกไม่ออกไม่ออกไม่ออก จนเงินเข้าไปดองเต็มไปหมด เขาก็ไม่มีเงินมาหมุนที่จะไปจองรุ่นต่อไปของรุ่นอื่นๆมันเลยขาดสภาพคล่องที่ผ่านมา แต่เชื่อว่าในอนาคต นะการจองจะเข้าระบบแล้วจะดีขึ้นเพราะอะไรครับเพราะว่าเกจิเริ่มหลากหลายมากขึ้นท่านจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ นะท่านจะเห็นว่าตอนนี้เริ่มไปสร้าง ก็จะมีหลวงตาขึมตอนนี้ท่านจะเห็นนะครับมีหลวงปู่แพ้วมีพ่อท่านเขียว นะทางใต้เริ่มมีแล้วนะครับ ทางใต้เริ่มขยับแล้วถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เมื่อทางใต้ขยับ ท่านเชื่อไหมตอนนี้เนี่ยนะครับอีสานขยับ อีสานใต้ขยับ นะครับภาคตะวันออกขยับ ต่อไปก็จะเป็นภาคเหนือขยับ แล้วถ้าขยับกันอย่างนี้ เกจิมีหลากหลาย คนก็มีโอกาส มีโอกาสหมุนมีโอกาสเล่นมีโอกาสเช่าซื้อขายจำหน่ายแล้วก็มีพระหลากหลาย มาไลฟ์สดกัน ไม่ใช่ว่ามาไลฟ์สดเนี่ย พระองค์เดียวเกจิองค์เดียวไลฟ์สดไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นกี่รุ่น ก็เลยทำให้รายการคุณก็เฉาแล้วก็เหงาไปด้วย แต่ถ้าคุณมีเกจิหลายๆองค์มาออกมาแล้วคุณก็มาไลฟ์องค์นี้ไลฟ์องค์นี้ไลฟ์องค์นี้ ตอนนี้เข้าสู่ภาวะคล่องตัวมากขึ้น ผมบอกว่าตรงนี้ถือเป็นนิมิตหมายอันดีในอนาคตของเกจิ ตอนนี้เริ่มมีการขยับแล้ว